ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ใน map ของ Attack on Titan อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกเกี่ยวกับตระกูลที่เข้ามาใหม่นะครับ ชื่อว่าตระกูลเฮลอสนั่นเองนะครับ จัดอยู่ในระดับ mythic ครับ เป็นตระกูลแดงนะครับ ที่จะมาใหม่ในอัปเดต 3 นี้นะครับ มาพร้อมใน rate ของแอนนี่ไม่สิ หรืออาจจะมาพร้อมแอนนี่เฉยๆ ยังไม่มี rate อันนี้ต้องรอติดตามนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมเกี่ยวกับ skill ก่อนนะครับนะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นของ passive ติดตัวนะครับ ของตระกูลเฮลอสนั่นเองนะครับ ไปชมกันเลย มาถึงที่ skill 1 กันเลยนะครับ skill แรกชื่อว่า Undying Hero นะครับ skill นี้ก็คือจะเพิ่มความเสียหาย 1%นะครับ ลดความเสียหาย 1.5%โอกาสติดคริ 0.75 และความเสียหายคริ 1.5%ต่อไททันที่เราฆ่านะครับ ต่อไททันนะ แล้วก็จะทำการฟื้นฟูเลือดให้เรานะครับ 125 นะครับ จะรักษาอาการบาดเจ็บก็คือแขนขา แล้วก็ที่หัวเนี่ย 3 ครั้งนะครับ 3 ส่วนเนี่ยจะรักษาไปเลย แล้วก็จะปรับเป็นหลังจากที่เราใช้ skill นะครับ การโจมตีต่อไปเนี่ยฟันไททันเนี่ยจะเป็น damage แบบ AOE นะครับ ก็คือฟันไปแล้วก็จะมีระเบิดรอบๆข้างประมาณนี้นะครับ แต่เงื่อนไขการใช้งานนะครับ ก็คือต้องฆ่าไททันทั้งหมด 25 ตัวนะครับ ถึงจะเปิดใช้งาน skill ได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็น skill 2 King Slay ครับ ตัวนี้ก็คือจะปาหอกไปข้างหน้านะครับ แล้วก็ฆ่าไททันบริเวณรอบๆ สูงสุด 10 ตัวนะครับ สูงสุด 10 ตัว ก็คือ skill นี้คล้ายๆของ skill ฟีดเลยนะ แต่ตัวนี้จะปาหอกไปข้างหน้า และเยอะกว่าตัวเดียวนะครับ ช่วยฟาร์มได้ดีเลยนะ ต่อไปก็จะเป็น skill 3 นะครับ skill สุดท้าย ตอนนี้ก็จะเป็นพุ่งไปทางข้างหน้านะครับ และฟันไททันทั้งหมด 5 ตัวสูงสุดนะครับ 5 ตัว หลังจากที่ใช้เนี่ยเราจะได้รับ buff แล้วก็ buff ให้เพื่อนในทีมเนี่ยนะครับ ก็คือ damage นะครับ 15%แล้วก็พวกความเร็วของ ODM แล้วก็ความคงทนของดาบเนี่ยลด cooldown ด้วยนะครับ ทั้งหมดเลย 15%นาน 15 วินาทีครับ skill 3 ก็คือ 2 skill เนี้ยรวมกันได้ 15 ตัวละ 15 ตัว หลังจากนั้นเราก็ไล่ฟันไททันเอานะ เพื่อที่จะปลดล็อก skill 1นะครับ เงื่อนไขของเขาก็คือต้องฆ่าไททัน 25 ตัวนะ ถึงจะเปิดใช้ได้นะครับ แต่ skill 1เนี่ยค่อนข้างที่จะบวก damage ได้เยอะเลยนะ ต่อมาก็จะเป็น passive ของตระกูลนะครับ passive ของตระกูล อย่างแรกเลยครับ ที่เพิ่มเข้ามาก็คือช่อง perk นะครับ 2 ช่องนะ เด็ดๆเลย ช่อง perk นะครับ สายดาบ 1 ช่อง แล้วก็ช่อง support 1 ช่องนะครับ ตัวนี้ ถือว่าดีดีมาก แล้วก็จะเป็นของ damage ODM เนี่ย 20%นะครับ แล้วก็ damage ใน raid หรือดันเนี่ย บวกอีก 20% cri damage โอกาสติด cri บวก 15%ครับ แล้วก็ แก๊สนะครับ ODM แก๊สควบคุมเนี่ย ระยะความเร็ว บวก 10%นะครับ ลด cooldown ลด cooldown บวก 10%นะครับ ตระกูลนี้ไม่สามารถแปลงร่างได้นะครับ จะมีขึ้นเตือนเลย cannot shift นะครับ แปลงร่างไม่ได้นะครับ เหมือนแอคเคอร์มันเลยนะครับ แต่เป็น อยู่ในระดับสีแดงนะครับ ดู stat โดยรวมแล้วคล้ายๆแอคเคอร์มันนะครับ แต่เพิ่มช่อง perk และก็ ลด cooldown มาให้นะครับ ตัวนี้ถือว่า ดีตอบโจทย์ในสายดาบละกันนะ ตัวนี้ครับ จะมาในอัปเดต 3 นะครับ ตระกูล Helos สีแดงระดับ mythic นะครับ แล้วก็ ผมว่าตระกูลเนี้ยน่าจะเหมาะกับ สายดาบนะครับ สายฟาร์ม สายฟาร์มเลย จบไวนะ ผมว่านะ ตัวเนี้ย ถือว่าดีนะ ครับสำหรับส่วนตัวผมมองว่าตระกูลเนี้ยถือว่าดีเลยนะครับ เพราะว่าบวก damage ได้เยอะมากๆเลยนะครับ skill 1เนี่ยมันเพิ่ม damage ให้เราอะเยอะมาก ไหนเราจะ ใช้ skill 3เป็นการ buff อีก แล้วก็ skill ที่เราเอาไปอีก ถือว่า ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ สายลง raid เนี่ยถูกใจแน่นอนนะครับ ถือว่า damage เนี่ยให้มาเยอะกันเลยทีเดียวนะ จะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตระกูลที่จะเข้ามาใหม่ใน อัปเดต 3 นี้นะครับ ก็ถือว่าส่วนตัวผมมองว่าดีเลยนะครับ ใครที่เล่นสายโซโล่หรือลง mission เนี่ย สบายเลยนะครับ อัปเดตหน้าต้องบอกว่า เก็บ rank เก็บแต้มชิวๆเลยนะครับ ฟาร์มยาวๆ ชิวๆเลย แค่มีตระกูล Helos นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ